ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ก็จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ก็ วันนี้ยังไม่มีปล่อยรถนะครับ แต่ว่าพี่ต่ายต้องมาดูว่า รถคันไหนที่ลูกค้ารถของลูกค้าพี่ต่ายคันไหนนะครับ ที่เข้ามาแล้วบ้างพี่ต่ายจะได้ ก็เรียกว่ายังไงทยอยโทรแจ้งลูกค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าไปดูวันรับรถนั่นเอง แต่ว่ารถนะครับพี่ต่ายจะแต่งรอเลย ก็ก่อนที่จะไปทำตรงนั้นนะครับ พี่ต่ายก็ต้องมาเช็คดูก่อนว่าตอนนี้นะครับมีรถรุ่นไหนที่จอดโชว์อยู่ด้านหน้าโชว์รูมบ้าง และก็รถขาดโชว์อีกกี่คันนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายก็ต้องเดินไปดู ด้านหลังนะครับ รถเทรลเลอร์เพิ่งลงด้วย ไม่รู้ว่ารุ่นไหนบ้าง ก็ที่จอดอยู่ด้านหลังของพี่ต่ายนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เฮ้ย เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท <laughs> แล้วก็ เจ้าคันออโต้ด้านหลังนะครับ คันนี้ก็จะเป็นออโต้ครับ คันนี้ก็จะอยู่ หกแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง เป็นออโต้ หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า S นั่นเอง แล้วก็อีก สองคันนะครับ ก็ตรงที่ว่างๆเมื่อกี้ครับ ที่เขามีช่องว่างนิดหนึ่ง เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู เนี่ยตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวต้องเอารถขึ้นมาโชว์หนึ่งคันคันหนึ่งคัน เดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่ามีคันไหนบ้างที่จอดอยู่ แล้วก็นี่เจ้า สุดหล่อของเรานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Speed X Series นะครับ เจ้าตัวสีขาว แล้วก็ เจ้าตัว Speed X Series สีดำนะครับ สอง สองคันนี้เขาจะเป็นคู่เขยกันนะครับ ไม่ทะเลาะกันรักกันดีสองคันนี้ แล้วก็ จอดอยู่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว แปดแปดเก้า ก็คือเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง สีขาวมุก แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ก็จะเป็นของลูกค้าพี่ต่ายเอง เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแม็กก็จะเป็นเจ้าตัว X Series สี่ ประตู Speed คันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เคยถ่ายคู่กับเจ้าตัว ตัว แอล ดี เอ ไปแล้ว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ยังไม่รู้จะถ่ายอะไร <laughs> เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ว่ามีรถรุ่นไหนลงบ้าง ก็นะครับ หลายๆที่นะครับ ที่น้ำท่วมยังไงก็ขอให้ทุกท่าน อ่าเขาเรียกว่ายังไงปลอดภัยนะครับ เก็บของเก็บอะไรขึ้นที่สูงให้เรียบร้อย ส่วนของบุรีรัมย์แล้งยาวไป <laughs> ที่อื่นท่วมของบุรีรัมย์พอดีโคราชก็ท่วมนะครับ ก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ก็พี่ต่ายมาเข้างานก็หกโมงห้าสิบครับวันนี้ก็เตรียมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นี่อ่ะเดี๋ยวจะถึงที่จอดรถละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่ายสลับกล้องให้ดูว่ามีรุ่นไหนบ้างแล้วก็จะเอารุ่นไหนไปโชว์เพราะว่าการที่มาถ่ายให้เห็นหัวล้านของพี่ต่ายก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าทักเข้ามาเยอะมากว่าเอ้ยทำไมดู ใน YouTube เนี่ยอ่าดูแก่ๆหัวล้านๆเออแต่พอมาเจอตัวจริงเฮ้ยไม่ใช่หัวล้านอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยแก่ <laughs> ไปดูรถเรากันเชิญครับ นี่ก็จะเป็นจอดอยู่แถวด้านหน้าไม่ไม่นั่นนะคัน เดี๋ยวพี่ต่ายหาก่อนว่าจะเอาคันไหนไปดี เมื่อกี้มีแคปจอดอยู่ข้างบนแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับคันนี้เราดูจากล้อแม็กเขาเลย ครับก็ถ้าใช้แม็กรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ คันนี้ แปดแสนสามหมื่นสองพัน สีขาวมุกนะครับ อันนี้รถพี่ไก่ <laughs> ไฟทะเบียน อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ คันนี้ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทสงสัยรถเพิ่งลง แล้วก็คิวยาวๆลูกค้าพี่ต่ายจองจนถอดใจแล้วเนี่ย เอาคันไหนดีคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับสีดำอ่ะคันนี้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท อ่าแล้วก็ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นเกียร์อะไรกัน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับแปดแปดสอง สต็อกเยอะมากๆลดลงเยอะมากๆคันนี้จะเป็นของลูกค้าพี่ต่ายเองนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้ เดี๋ยวลูกค้าสั่งเจ้าตัวหลังคาแคดดี้บอยเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวใส่เสร็จเฮ้ยไม่ใช่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา <laughs> ของพี่ต่ายเกียร์ออโต้ คันนี้จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเหมือนกันนะครับ แล้วเกียร์ออโต้พี่ต่ายอยู่ไหนฮะ โอ้อันนี้ก็น่าจะอยู่ หน้าเพื่อนครับดำมาเลย หกแสนห้าพัน บาท ตัว S เอ้ยทำไมตัว S ลงเยอะจัง อ่าอันนี้คือลูกของลูกค้าพี่ต่ายลงละ เอาอันนี้ตัว X จริงๆตัว S ลงเยอะจัง อ่ะใครอยากจะดูรุ่นไหน คันนี้ S บอลเงินสี่ประตูพี่ต่ายก็เคยถ่ายลงแล้วแหละ ก็รถต้องรอนะครับต้องรออ่ารถที่มาลงเนี่ยก็คือเป็นรถของลูกค้าที่จองไว้แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ในคันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นรถลูกค้าพี่ต่าย เกียร์อัตโนมัติคันนี้ เมื่อกี้ อ่ะมีใครอยากดูคันไหนนะครับส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ถอยหาคันที่จะเอาไปโชว์ คันสีส้มนะครับก็จะเป็นของลูกค้าพี่ต่ายนั่นเอง คันนี้เดี๋ยวเป็นของใครพี่ต่ายไปไล่เช็คดูก่อนเพราะของพี่ต่ายก็มีลูกค้าเหมือนกัน สีขาวสีขาวเอาคันไหนไปโชว์ดี คันนี้รถเพิ่งลงหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวหา คันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น แอล ดี เอ หรือว่า เป็น แอล ดี เอ ครับเป็น แอล ดี เอ เราดูจากไฟตัดหมอกเอาก็ได้เนี่ย ก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจน เดี๋ยวพี่ต่ายหากุญแจก่อน กดคันไหนได้ก็เอาคันนั้นแหละ โอ้โห คันที่กด <laughs> นู่นคันที่กดได้อยู่ในสุด เอาคันนอกๆเอาคันนอกๆโอ้โหในหมดเลย อยากเห็นกุญแจคันนี้ เจ้า แอล ดี เอ สี่ประตูเนี่ย อยู่ในหมดเลย แสดงว่าเจ้าตัว แอล ดี เอ นี่เพิ่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาก่อน เอาคันไหนดี นี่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 เจอละคันนี้ง่ายสุด เออเอาคันนี้แหละ คันนี้จะเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับ ไป ราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาท เฮ้ยทำไมเปื้อนเทลูก <laughs> โอ้ ผมเช็ดยกใหญ่แล้วนี่ อ่ะไม่เป็นไร ล้างๆแล้วก็เช็ดเอา อืม มีน้องๆถามมานะครับกระจกพับยังไงพับมือครับพับแบบนี้เลย ไปเราเอาคันนี้ขึ้นไปโชว์กัน หากุญแจง่าย แต่รถนี่มอมแมมมาเชีย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายทางอ่าเขาเรียกว่าไงทางช่องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้พี่ต่ายก็จะมีคนติดตามเกือบครบ สามหมื่น แล้วนะครับ ก็ลูกค้าเวลาลูกค้ามาที่โชว์รูมก็มาถามหาพี่ต่ายเยอะมากๆช่วงนี้ ก็อาจจะเห็นว่าพี่ต่ายเป็นคนขยัน เอ้ยมันขยันถ่ายรถให้ดูดีทุกรุ่นเราไม่ต้องเสียเวลาไปดูโชว์รูมบ่อยเออ ไปไปวันนี้เราจะออกรถเราไปถามหามันนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> ก็มีน้องคนหนึ่งนะแซวมาว่าเออเนี่ยช่องเนี้ยสุดจริงถ่ายทุกรุ่นถ่ายทุกคัน ถ้าเอาจริงๆแล้วตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับถ้าเราไม่คาดเขาก็จะร้องเดี๋ยวพี่ต่ายคาดเข็มขัดก่อน แล้วก็ทีนี้ถ้าประตูนะครับปิดไม่สนิทเขาก็จะร้องเช่นเดียวกันเดี๋ยวลองดูก็ได้ เดี๋ยวพี่ต่ายลองให้ดู ไปเอารถขึ้นไปโชว์กัน ก็เดี๋ยวพี่ต่ายเตรียมเสร็จปุ๊บก็เอกสารของลูกค้าพี่ต่ายก็ต้องรีบทำนะครับ เพราะอันนี้ก็จะเข้าปลายเดือนอีกละ เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายลองลองประตูเปิดประตูดูเห็นไหมเนี่ยพอประตูปิดไม่สนิทเขาก็จะร้องจะร้องดังอย่างนี้เลย มีเบรกมือกับประตูนะที่เสียงร้องลักษณะอย่างนี้ อืม อันที่จริงพี่ต่ายน่าจะเอาสีส้มขึ้นมาโชว์เนาะไม่เป็นไรเพราะว่าคันนี้ก็เดี๋ยวเขาคงจะเอาไปแล้วแหละ โอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตเช็ดรถก่อนละกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายก็ใครอยากดูรุ่นไหนนะครับก็ทักเข้ามาพี่ต่ายไม่ลืมนะครับกำลังทยอยถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีรถมาลงเรื่อยๆนั่นเองโอเคขอบคุณมากครับยังไงก็ ขอเอาใจช่วยนะครับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับทั้งคนแล้วก็ชีวิตทรัพย์สินนั่นเองอ่าก็คลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ